เปิดคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะคะ ถึงเราจะโตแต่ใจเราเล็กกระจิตริดนะคะ
โอเคค่ะใจเราเล่นกันจิลินะคะ
ใส่แมสก่อนนะ ไปนะ
เราใส่แมสก่อนนะคะ
มาสิ เอามาให้ร้อย
ใครเป็น
แล้วมึงพูดทำไมให้ร้อย
ค่ะ
อันไหนแมส
ไปค่ะ
นับยังนี่ อันไหนแมส
ตาเอาแมสมาหากู
เพื่อนเพื่อนเหรอเพื่อนเพื่อนนับหรือว่าเพื่อนร้องไห้วะไปทางนี้
อันไหนแมสกูเราจะไปติดตามใน YouTube นะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ เยอะเลยค่ะ
มีคนไหมอ่ะ
มึงห้องสุดท้ายมันจะเป็นจอโจทย์ต้องสงสัยมันต้องไปห้องรองสุดท้าย
ใช่เนี่ย มีเหรอ
ห้องหนึ่งสามได้ อีกลัติมา
มากเกินไปนะครูว่า
โอ้
ไม่หาที่หลบเลย
วิ่งไม่ทันเลย
กูยังไม่หาเขากับเองเป็นไง
วิ่งไปบ้างนะคะ
นับเร็วไหนอ่ะกูทันได้หลบอยู่
หมดยัง
ตัวหลบตา พี่เดเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
ฝนเขากับไอ้ฝน มาให้หลบไว้ใช่ไหม
น้องต้าล่ะ
ทำอะไร
เดี๋ยวนับแล้วนะครบยังไอ้ป๊อปล่ะ เอาไอ้ป๊อป
ไอ้ปอบอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ โคตรเหนื่อยเลยนะคะ
ไอ้นุ่นด้วยนุ่นด้วยนุ่น
เออนุ่นกับใครอ่ะ
เออเหลือสองคน นุ่นกับป๊อป
มีการกับป๊อป มีการแปะไหม
ไม่มีเรียกกลัว
เออไม่มีก็ไม่มี
ก็เบอร์หนึ่งคนนะ
อะไรอ่ะ เอ้าเมื่อกี้ใครเดินเข้ามา โอ้ เมื่อกี้แม่งเดินผ่านพวกกู
โอ้
เป็นอะไรที่โคตรเหี้ยเขาก็ฝนเป็น
กูยืนอยู่โต๊ะแม่แม่ง
กูหอม
ไอ้กูกับไอ้นุ่นแอบกวนเนียนไหนอ่ะ
มาเป็นเพื่อนเป็นนะคะ
ฝนกูผลักมึงเหรอเออกูล้มเลยมือกูตกใจ
ใครเป็น คนนี้นะคะแล้วก็คนนี้นะค
เมื่อกี้เมื่อกี้เป็น
ตอนกูวิ่งมากับไอ้นุ่นน่ะไอ้นุ่นแม่งเลี้ยวเข้าห้องแล้วกูก็วิ่งกูก็วิ่งมาตรงนี้แบบนี้กูก็หลบอยู่หลังก็
ะ
ไปไป นับ
กูสิไปรี่ไว้
อยู่ในห้องน้ำ ไปไหน
ล่างก็ได้เหรอ
เราเที่ยวไปค่ะ คุณครูอยู่ ร้อนมากค่ะ รู้ยังไง ยังไม่มา อืมร้อนกลัวครูด่าว่ะ ครูบอกว่าห้ามออกกำลังกายเรามาวิ่ง วิ่ง
กูนี่เป็นอีกแล้วเหรอ
อะไรหมด บอกได้ปะบอกได้ปะ บอกได้ปะ
ไม่รู้เลยกูว่ามาด้วยกันสองคนน่ะ
นี่
ไม่ไม่ไม่มึงทำท่าแบบ
ส่วนตอนนะคะตอนนี้เราที่สาม
โอ้ยพวกเขาวิ่งไปวิ่งมา อุ้ยเมื่อยบอกข้าวเกียมเล่นลบหลังลบหลังอยู่ โอ้ย มันยืนอยู่อย่างนี้พวกเขาวิ่งมาก็เห็น
มาค่ะเพื่อนสองคนนี้เป็นนะคะ จะตุยนะคะ สีเนี้ย นั่นแหละคะ ตุยบังให้หน่อย บังให้หน่อย
แอฟแอฟ วันนี้พวกมึงต้องกวาดห้องไหมหรือว่าพวกกูจะกวาด
อะ ไม่ดีไม่ดี
โอ้ค่ะเขาแลนดูซื้อนี่ข้ามลม
เอ็มไปนับตรงอื่นได้ไหมไปนับไกลๆได้ไหมไปนับไหน
สาวในดิส
อะไรเฮ้ยสวยสวยจริงว่าไม่ได้
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอมีจริงๆใช่ไหม
มีจริง
สวยจริง
ๆมาเร็ว
ใช่ค่ะนี่แทบจะไม่เรียน
เพื่อนดราม่าอะไรกัน
ขี้เกียจเรียนค่ะ
ไปค่ะ
เหนื่อย
ใช่กูเป็นเบอร์สอง
ดูเหงื่อดูเหงื่อเหนื่อยมาก
เราจะตุยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งฉีดวัคซีนมาแล้วมาวิ่งนะคะ
ใช่
นี่แหละออกกำลังกายที่แท้จริง
เออเซเว่นยังหาไม่เจอเลย
เซเว่นกับอีเนยอ่ะ
เออใช่ว่ะ
ตอนนี้ขอนั่งพักก่อนได้ไหมใครก็แล้วแต่ค่ะตอนนี้กูร้อน
แสงเข้า
เหนื่อยมาก
ร้อนมากเลยอ่ะแสงเข้านะคะ โอ้ ไม่เข้าแสงมันเข้า
กูเป็นคนกลัวกัน
ควายมึงบ้าปะเนี่ย
โอ้เล่นตาหนึ่งตาหนึ่งแม่บัว
ครบแล้ว บ๊ายบายค่ะ